สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ฟาร์มเลี้ยงกบของคุณลุงประมูลชนะสงครามที่หมู่ 6 ตำบลท่ามีหลำกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงประมูล คุณลุงคะ คุณลุงเลี้ยงกบมานานกี่ปีแล้วคะ
นาน25 ปีได้ลูก
ค่ะ ขั้นตอนแรกของการเลี้ยงกบเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ต้องกำนึงถึงบ่อกับบ่อมีอะไรยั่งบ่อตาอะไรยั่ง
ค่ะ
ก่อนจะว่าลงบ่อฟันแม่ฟันลงไปนั้นต้องทำความสะอาดของบ่อให้สะอาดหมดจดก่อน
เราต้องทำยังไงคะ
เนี่ยกับใจแปลงตู้ทำความสะอาดได้หรอบ่
ค่ะ นี่นะคะก็คือขั้นตอนของการทำความสะอาดบ่อนะคะ
จ่ายกับ เนี่ยทำแบบเนี้ยถูทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวพอทำบ่อเสร็จจะไม่ทำความสะอาดเสร็จเราเพิ่มน้ำมาทิพเส้น แล้วจับปอกฟันมาใส่ เพื่อที่จะมันไข่ ให้มันตุ้มปั้นกันแล้วก็เอามาเป็น ลูก เอาพอตอน สัก5 โมงจะ
ค่ะ ต่อจากนี้เราก็มาดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันนะคะ
มัน นี่
ค่ะนี่นะคะเข้า
ตัวนี้ นี่ตัวเมียมัน
ก็คือแม่พันธุ์ค่ะ
ตัวเมีย
ค่ะ คุณลุงคะเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่า
ครับ ตัวเมียมันจะใหญ่ว่าแล้วก็มันมีไม่ ตัวเมียมันใหญ่ว่าแต่ใหญ่ว่าตัวโพ
ค่ะ
แล้วก็ สังเกตได้คือมันจะตองมันนะอุ้ม
ค่ะ
ตองมันอุ้ม
แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราจะแยกไหมคะ
แยกครับแยกตัวโพตัวเมีย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องตัวเมียบองซึ่งตัวโพให้บอง
ค่ะ
นี่คือตัวโพ ตัวโพมันจะเล็กว่าซึ่งไง ก็จะตั้งเกตได้คือใต้กลาง
ค่ะ
ใต้กลางของตัวโพ
ค่ะ
มันจะมีกรองที่ดำอยู่นี่ กรองที่ดำนี่นะนี่ที่ดำที่ดำตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
คือนี่กรองเคียงมัน
ค่ะ
เวลามันจะไปพอเราไปใช้ในนู้นก็ มันจะกอดรักอะไรต่อกอดต่อเมียต่อโพนจะกอดต่อเมียก่อนจะกับประชุมกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลามันประชุมปั้นกัน เอาไปใช้ในเนี้ย
ค่ะ
จะแล้ว พอมันใกล้เสร็จแล้วอย่างนั้นเราก็กลับไปไว้ที่เดิมล่ะ
ค่ะ อ๋อ จะเอากลับไปใส่ใน
ในบ่อเตเลี้ยงไว้หน่อยนะเตบ่อปอปั้นในปั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเรากลับไปไว้ที่โน่น เสร็จแล้วใส่กะพอวันเย็นปั๊บ ก็จะเป็นตัวเป็น ตัวเล็กๆขึ้นมาฮะเนี่ย
ค่ะ
ตัวเล็กๆฮะตัวเย็นนะฮะเนี่ย ฮะเนี่ยเนี่ยรีบรีบรีบเนี่ย
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ แต่ว่านี่มันน้อยเพราะว่า ตอนนี้ยังไม่เต็มที่ที่พอเต็มที่มันจะเต็มเลยเหมือนกับตัวนี้ครับ
ค่ะ
นี่เมื่อนี้ มันเนี้ย ผลง่ายก็เราจะเห็นชัดใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ จะเห็นชัด
ประมาณกี่ตัวได้คะบ่อนี้
จะเห็นชัด บ่อนี้เหรอประมาณสัก 2,000นะ
ค่ะแล้วราคามันจะอยู่ยังไงคะถ้าเป็นลูกอ๊อด
ถ้าเป็นโลกเป็นลูกกบก้อนหรอกมันนี่เป็นโหลดซึ่งต่อไปมันจะเป็นโหลกบขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเป็นโหลกบอัน ยังเจประมาณ สัก เดี๋ยวนี้ เล็กกว่านี้ก็ไม่แต่ไหนนะ
ค่ะ
ขนาดว่านิ้วโป้งนิ้วโป้งนะ ตัว2 บาท
ค่ะตัว2 บาท
ใช่ตัวละ2 บาท วิธีการนับก็คือ นับก่อนแล้ว วิธีการนับก็ นับไปใช้บ่อที่ว่างนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมัน พอใช้บ่อที่ว่างแล้วก็ ใช้น้ำก่อนใช้น้ำก่อนแล้วการนับไปใช้บ่อที่ว่าง
ค่ะ ค่ะ
นับกี่ร้อยกี่ร้อยกี่ร้อย
ลูก
นับได้ร้อย
ค่ะลูกอ๊อดเขาจะกินอาหารอะไรคะ
แม่เล็กๆนี่อันหลวงคือนี่ นี่คืออันหลวง เนี่ย อันนั้นหลวงวันไหนเลย
ค่ะ
เนี่ยวันไหนหลวงเลย เนี่ยคืออันหลวง ตัวเปลี่ยนน้ำได้คือแล้วก็ว่านายก็กิน
น้ำเราจะเปลี่ยนกันยังไงคะจะ
เวลาอาหารก็เนี่ยเราก็ใต้ลงตาราง
ค่ะ
เรา กองหลวงไม่ลง ไม่น้ำตกลงได้
ค่ะ เมื่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผสมกันเสร็จนะคะจะออกไข่ประมาณ 24 วันจะออกมาเป็นลูกอ๊อดนะคะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็จะโตเต็มที่ 45 วันจะกลายเป็นลูกกบอย่างที่เราเห็นกันนะคะ
เป็นลูกกบมันที่ว่าวันตัวโรงพยาบาลออกจำได้ได้
ค่ะ ค่ะ คุณลุงคะแล้วบ่อนี้ตกประมาณกี่ตัวได้คะ
อ๋อนี่2,000
ค่ะ
2,000
ค่ะ
2,000นับแหลกว่านี่
ค่ะ
นับมาว่า
ค่ะบ่อหนึ่ง2,000ใช่ไหมคะ
2,000 ครับ2,000
ค่ะแล้วลูกกบของคุณลุงมีประมาณกี่บ่อได้คะ
ก็7 บ่อเนี่ย
ค่ะ
7 บ่อ
ค่ะ ลูกกบจะโตเต็มที่ประมาณกี่เดือนคะ
ลูกกบ เต็มที่เหรอ
ค่ะ
ประมาณสัก2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนเต็มที่ขายได้ก็สามธรรมดาเราต้องปาไปเลย
ค่ะเนี่ยค่ะก็คืออาหารของลูกกบนะคะ
อ่า
ลูกกบจะกินอาหารของดีฟ็อกนะคะ
อืม
ค่ะ มาดูการให้อาหารกันเลยค่ะ
เนี่ยอาหารกบ อาหารกบ
ค่ะ
ให้ตามเวลา
ค่ะ
เช้าเย็นเช้าเที่ยงเย็น
ค่ะ
วันละนิดหน่อยนิดหน่อยไอ้พออยากกิน
ค่ะ
สังเกตได้เราต้องดูปริมาณอาหารด้วยแล้วก็ปริมาณกบด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้มันพออิ่ม
ค่ะ
ถ้ามากเกินไปท้องมัน แตกได้
ค่ะ
เยอะให้เยอะนะท้องมันจะแตกได้
ค่ะ ค่ะ
เราให้กินพอประมาณ
ต่อไปเราก็มาดู ลูกกบขุนนะคะ คือกบที่กำลังจะออกสู่ตลาดกลางค่ะค่ะ
ก็ซึ่งอันนี้เราก็ว่านะเนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกรอจนว่า โบจับก็มา
ค่ะคุณลุงคะค่ะ
โต้ไปแล้วโต้ไปนี่ก็วันทุกก็มาแล้วนะ
ค่ะ
ก็มาจับละ
กบบ่อนี้มีประมาณกี่ตัวได้คะ
ประมาณ500ได้
ค่ะ
500ตัว
ค่ะ กบที่โต
เนี่ยเราว่านะกัน ตัวเล่ปริมาณ ให้มันกินให้หมด ให้มันกินให้หมดโดยประมาณแล้วถ้ากินไม่หมดนั้น มันไม่ได้มันตกกลางซึ่งมันเกิด เป็นเชื้อโรคได้ กับ เนี่ยตัวนะตัวนี้ไอ้เลยนี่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  นี่ นี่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 
มันกัดกันอย่างนั้นใช่ไหม
มันกัดกันเลย โลก
ค่ะ
มันกัดกันเขาวัวมันก็วัวกัน
ค่ะ
เวลาให้อาหารเนี่ยมันกัดกันประมาณ
ค่ะ
แต่พอกินอาหารแล้วก็ไม่มันอยู่กันไหวบ้า นั่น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 นี่นี่นี่ นั่น นั่นเราก็แยกมาแล้ว
มันกัดกันไหมอย่างนั้น
กัด
ค่ะ
มันกินอาหารกันมัน เนี่ยต้นนี้
ค่ะ
ก็เปื่อน พอกินอาหารแล้วไม่เอาไป <laughs> ครอบกัน เดี๋ยวก็มันแยกก็ เดี๋ยวก็ ยัง มันแยกไม่ออก เราก็ค่อยๆแยกเนี่ยจึงนั่นไม่ได้ มันมีตายใจหลาย เห็นไหม มันตายแยกออกเลย
กบมันจะมีโรคไหมคะ
ไม่มีครับถ้าเราทำความสะอาดนะ ไอ้มันจัดเจน
ค่ะ
เราเปลี่ยนหน้าไม้ไหม
น้ำเราจะเปลี่ยนกัน
น้ำตา วันละครั้ง
วันละครั้ง
เวลาก่อนให้กินอาหาร
ค่ะ
แต่เวลากินอาหารเราต้องเปลี่ยนน้ำก่อนทุกครั้ง ไม่ว่าจะกินกี่ครั้งแหละต้องเปลี่ยนน้ำให้สะอาดก่อนนะ
เราจะเปลี่ยนกันช่วงเช้า
ช่วงเช้าหรือมากสักทีแต่เช้านะ
ค่ะ
ช่วงโมงเช้า เราก็เปลี่ยน
ต้นทุนอาหารของคุณลุง
การแลกเนื้อลูกการแลกเนื้อในโลนึงก็
ค่ะ
ประมาณ28 บาท
ค่ะ1 โลจะกินได้กี่วันอย่างว่า1 โล
ไม่จ่ายคือต่อกิโลวัน
ค่ะ
เดี๋ยวบอกใกล้แล้ว
ค่ะ
มากกว่าตั้งแต่แรกจนถึงใกล้นะ
ค่ะ
ประมาณ28 บาทต่อกิโล ซึ่ง ทีนี้เราขายกิโลนึง70 บาทตรงนี้
ค่ะ
นั่นคือตัวที่
ค่ะ
กำไร
ค่ะ
เราคิดหาแล้วก็28 บาท
ค่ะ
ซึ่ง หลังจากนั้นเราก็คิดกำไรไว้ทีนี้
ค่ะ
28ถ้าเราขาย70ก็เอา28ลบ
ค่ะ
อันเป็นต้นกำไร
ค่ะ
กากว่าก็อยู่ไหน กากว่าขาเปลี่ยนน้ำ
ค่ะคือว่าคิดรวมกันไปหมดแล้วค่ะ
รวมกันไม่ครับ
ค่ะ เหมือนกับว่า3-4 โบนี้ถ้าขายได้ประมาณกี่บาทได้คะ
ก็กำไรก็ถ้าตันหนึ่ง70,000ก็ ตันหนึ่ง70,000นะ
ค่ะ
กิโล70นะ
ค่ะ
ตันหนึ่งก็4,000 ตัว
ค่ะ
4,000 ตัวต่อตันนะ
ค่ะ
4,000 ตัวทีนี้ตันหนึ่งก็70,000 70,000ก็ คิดกำไร28,000
นี่นะคะคือกบของคุณลุงก็กระโดดแล้ว
จับมา
เราจะจับยังไงคะอย่าให้มันโดดได้
จับ ที่จับก็คือก็ลงไปจับก็น้อยนะมันจะก็จับปนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จับก็ ก็จับปนี้นะ
จับ อ๋อจับขาอย่าให้มันโดด
จับก้าอย่ามันโดด
ค่ะ
ซึ่งเราก็แล่เลยว่า นี่จับก้ามัน
กบ
กบกัดมันกัดมันกัดมันหวานนะ
มันกัด จับยาก
จับยากไม่เคยจับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนั้นแบบนั้น
นี่นะคะ คือกบของคุณลุงค่ะของเขาใหญ่นะคะ
ครับครับ เออ
ประมาณตัวนี้ กี่กรัมได้คะกบตัวนี้ประมาณ
ประมาณสัก5 กรัมได้
โอ้
5 กรัม
ทางเราก็ขอขอบคุณคุณลุงประมูลนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกบในวันนี้ค่ะ